สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Furnitmall Channel นะครับวันนี้เราจะพามาชมเตียงพับติดผนังแบบมีโต๊ะ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเตียงพับติดผนังตอนนี้เราจะไม่เห็นเลยใช่ไหมว่ามันมีเตียงอยู่ข้างในทีนี้นะครับ สมมุติว่าเวลาเราทำงานเสร็จแล้วเนาะโต๊ะทำงานตัวนี้เราเสร็จแล้วเราหลบออกมานะครับ แล้วเราก็ดึงเตียงพับออกมา ก็ใช้แรงดึงไม่เยอะนะครับปกติเลย แต่แดนอันนี้ก็จะเป็นตัวเตียงพับนะครับโดยที่ตัวเตียงพับตัวเนี้ย จะมีช่องเก็บของเป็นตัวเสริมเนาะมันจะหนากว่าเดิมปกตินิดนึงก็จะมีช่องเก็บของซึ่งจะวางของได้เราจะวางของตั้งโชว์หรือว่าเราจะวางหมอน อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือสำหรับห้องที่ พื้นที่น้อยมากๆจนแบบไม่มีพื้นที่แล้วเราต้องการจะใช้งานพื้นที่ด้านในนะครับพอใช้เสร็จนอนเสร็จแล้วก็ พับขึ้นมา ห้องก็จะโล่งกว้างขึ้นนะครับอย่างอันนี้ โดยที่ที่นอนสำหรับเตียงพับนะครับจะเป็นที่นอนหนาไม่เกิน8นิ้ว แนะนำว่าให้ใช้เป็นที่นอนสปริงนะครับ หรือที่นอนฟองน้ำอัดเสริมฟองน้ำก็ได้แต่ไม่แนะนำให้เป็นที่นอนยางพารานะครับเพราะว่ามันจะหนักเกินไป เก็บให้ดูอันนี้ตอนเก็บนะครับ แล้วก็จับอย่างนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นไป ทีนี้ห้องก็จะโล่งขึ้นทันตาเห็นนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับเป็นเตียงพับแบบมีโต๊ะนะครับ คลิปต่อไปจะมีอะไรมารีวิวกันอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ www.furnitmall.com แล้วก็ Shopee furnitmall นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ